ละครคณะเรา มันยังไม่มีโลโก้ เพราะไม่มีใครทำ ผม พึ่งตัวเองมาตลอด ตั้งแต่วันนี้ ผมจะวาดเอง จดเอง ตัดเองยกเอง ไม่ต้องถ่ายเอง ชีวิต สอนเอง เป็นเอง มันต้องพึ่งตัวเอง
มาช่วยพี่กัน ร่วมประกวดออกแบบโลโก้ละครเวที ICT ศิลปากร หมดเขต 14 พฤศจิกายน 2555 รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Lakorn ICT ศิลปากร ทำเองที่บ้านก็ได้ง่ายๆ โลโก้